สี่ท่าบริหารข้อเข่าเสื่อม โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องควรระวัง
ทำง่ายๆ มาทำตามกันเลยค่ะ
ท่าแรกเป็นท่าลุกนั่งเก้าอี้นะครับ ท่านี้นอกจากจะให้ความแข็งแรงของขา ข้อเข่า และยังให้ความแข็งแรงของลำตัวเพิ่มอีกด้วยครับ ท่าที่สองเรียกว่าท่านั่งเตะสลับขา ท่านี้นอกจากจะเป็นการกายบริหารข้อเข่าแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าขาเพิ่มอีกด้วยนะครับ ท่าที่สามเรียกว่าท่ายืนขาเดียวทรงตัวนะครับ ในส่วนของท่านี้นอกจากจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของขาแล้ว ท่านี้ยังฝึกประสาทสัมผัสการทำงานประสานกันของกล้ามเนื้ออีกด้วยนะครับ ท่าที่สี่เรียกว่าท่ายืนขาเดียวย่อขา ท่านี้เป็นการฝึกการทรงตัวและความแข็งแรงของขา นอกจากนั้นยังเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของข้อเข่าอีกด้วยนะครับ